สวัสดีครับ ผมชื่อบาร์โค้ดครับ วันนี้ผมมารายงานตัว ฝากตัวฝากใจไว้ในอ้อมแขนของทุกคนด้วยนะครับ รักบาร์โค้ดน้อยๆ แต่ขอให้รักบาร์โค้ดนานๆ นะครับ บาร์โค้ดไม่ดื้อ โอ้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  จะหงายท้อง บาร์โค้ดไม่ดื้อเลยครับ บาร์โค้ดม่วนหาอะไรอยู่น้อ หาอีหยังน้อ สงสัยจะหายอดวิวให้อาโยอยู่ หาเจอบ่ละหล่าเอ้ย โอ้ย อะเยาะเยาะเยาะ อะเยาะเยาะเยาะ อะเต้นให้กำลังใจทุกคนครับ เอากำลังใจมาฝากทุกคนครับ ช่วงนี้บาร์โค้ดกินข้าวไม่ค่อยได้ครับ ถ่ายก็บ่อย น้ำหนักลงครับ ถ้าจะผอมครับ กำลังฟิตหุ่นครับ ตอนนี้ย่าแบกไม่ค่อยไหวแล้วครับ อะยิ้มให้กำลังใจทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม ตะเอ หายอดวิวให้อาโย หาก็ไม่เจอ อยู่ไหนน้อ ยำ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  เชือกเปลนี่อร่อยจังเลยครับ บับบับบะ ยิ้มให้กำลังใจอีกรอบครับ บาร์โค้ด 11 เดือนแล้วครับ ตอนนี้ หาอีกรอบดิ หายอดวิวอีกรอบดิ ตาเอ ตาเอ <laughs> บาร์โค้ดกำลังหัดยืนครับ ตอนนี้ ยังยืนไม่แข็งเท่าไหร่ครับ ปู่กับย่าทำคอกกั้งให้บาร์โค้ดครับ แบกบาร์โค้ดไม่ไหวครับ บาร์โค้ดกำลังเรียนรู้ครับ ซาวไปทั่วเลยครับ หัดยืนอยู่ครับ ขอกำลังใจให้อาโยด้วยนะครับ บาร์โค้ดฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมบาร์โค้ดครับ